สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่หวยลาวออกเนาะ วันนี้เราจะมาติดตามผลกันจากคลิปที่ผมได้ ลงเอาไว้เมื่อหนึ่งวันที่แล้วเนาะ เป็นคลิปที่ทำนายผลหวยของวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันนี้แหละเนาะ ผมได้ทำนายหวยล่วงหน้าไว้
มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบมิถุนาสองพันห้าร้อยหก สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพบกับผม
ก็ทำคลิปไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่นะ
อีกครั้งในช่อง GoLucky นะ
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ช่องที่อังคารที่ ยี่สิบ ของหวยลาว
อ่ะผมมาที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน อ่า เรามาดูนี่ ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออกได้แก่ หนึ่งหกสามสองสองแปด หนึ่งหกสามสองสองแปด แล้วคราวนี้เรามาดูผลที่เราได้ทำนายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ วันที่ ยี่สิบสี่ คุณเห็นอะไรไหมครับ เรามาดูที่เลขท้าย สามตัวกันนะ หวยที่ออกคือมัน สองสองแปด นะ แต่ที่เราทำนายไว้นี่คือ สองหนึ่งแปด เห็นไหมครับ สองตัวนี้ก็หนึ่งแปดใช่ไหม สองหนึ่งแปด เนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว ส่วนการทำนายในแบบ frequency ก็มี สองหนึ่งเก้า นะ ก็พอจะใกล้เคียงบ้างนะ โอ้โห แต่ว่า โอ้โห ผมไม่รู้มีใครถูกบ้างหรือเปล่านะ ถ้าถูกก็ ถ้ามีท่านใดถูกผมก็ดีใจด้วยนะ โอ้โห คนที่เล่นเป็นผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะ ก็อาจจะมีสลับตัวเลขใช่ไหม อืม ก็ใครถูกก็ดีใจด้วยนะ ส่วนใครที่ไม่ถูกก็เดี๋ยวไปรอลุ้นเอางวดหน้านะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ